ลุ้นสัมพันธ์คู่พระเอกสุดฮอตโพสต์ birthday หวานมองตาก็รู้ใจ เป็นคู่ที่โดนจับตาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ตอนนี้เลยก็ว่าได้สำหรับคู่ของตุลภากร และมิวศุภศิษฏ์ล่าสุดตุลได้ออกมาโพสต์คลิปหวานอวยพรวันเกิดมิว พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่า เอช บี ดี my partner in crime tag มิวศุภศิษฏ์ I hope this year will be just as special and one of a kind as you are. Let's treasure another hundred trip together. Where next? ซึ่งหมายความว่าสุขสันต์วันเกิด My partner in crime มิวศุภศิษฏ์ฉันหวังว่าปีนี้จะพิเศษและไม่เหมือนใครเหมือนคุณ มาร่วมเก็บความทรงจำอีกร้อยทริปด้วยกัน ไปที่ไหนต่อ ซึ่งแน่นอนว่าหนุ่มมิวศุภศิษฏ์ก็รีบเข้ามาคอมเมนต์ว่ารักนะคะแหมหวานขนาดนี้ ไม่บอกว่าเป็นแฟนทุกคนก็เข้าใจแล้วล่ะค่ะ ว่ายังไงก็แฟนกันอย่างแน่นอน เพราะในคลิปวิดีโอนี้ทั้งคู่ดูหวานกันมากๆ และดูใช้เวลาด้วยกัน ได้อย่างน่ารักไม่ว่าจะเป็นวิ่งไปพร้อมๆกัน หรือจังหวะที่หนุ่มมิวศุภศิษฏ์อุ้มหนุ่มตุลขึ้นไว้ที่หลังก็ต้องบอกเลยว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักสุดๆ แฟนคลับจำนวนมาก เลยชื่นชมความน่ารักของทั้งคู่และมั่นใจว่าทั้งทั้งคู่ออกมายอมรับจริงๆ ว่าคบหาดูใจกัน ก็พร้อมสนับสนุนอย่างแน่นอน เพราะความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม ไม่จำกัดเพศ และไร้พรมแดนนั่นเองค่ะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า